เพราะว่าได้รับคำแนะนำจากเพื่อนในเฟซบุ๊กนี่ล่ะค่ะ เบิ่งฟีดเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ไปเห็นลาว ลาวเว้าเรื่องผักหวานป่า ลาวบอกว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ ก็เลยลองมาเฮ็ด ขอบคุณมากๆ นะคะ งาม กวาดหลังไปหม่องหั้นหม่องนี้ ไปเห็นเห็ดบัดนี้ เบิ่งดูพี่น้อง จักว่าเห็ดอิหยัง บอกบ่ถูกคือกัน งามงามค่ะ หลายหลาย เดี๋ยวเด้อ เอาผักหวานป่าปลูกแล้วติดแล้วค่ะ ดีใจ ดีใจ มาเด้อขวัญเอ้ย ปีนี้ปลูกผักหวานป่าติดเรียบร้อยแล้ว ดีใจอย่างคักเลย เพราะว่าคือถ้าฝนตกนี่ จะดีกว่าเฮารดน้ำ เพราะว่าฝนตกมันจะถึงเลยค่ะ ลงไปใต้ดินได้ดีเนาะ จักว่าเป็นหยัง ผักหยังก็ตาม ว่าแต่ได้ยินชื่อ มันเป็นแนวกินสมัยโบราณ สมัยพ่อแม่เฮา แล้วก็เฮาเคยฮู้ได้ยิน ต้นไม้ก็ปลูก ปลูกโลด มันบ่แม่นค่ะ บางต้นปลูกยาก บางต้นปลูกง่าย ต้นไปใส่รอบแรกก่อนค่ะ มันหลายต้นเนาะ เจ็ดต้น ต้นไม้ก็ปลูก ปลูกโลด มันบ่แม่นค่ะ บางต้นปลูกยาก บางต้นปลูกง่ายเนาะ จักว่าเป็นหยัง ผักหยังก็ตาม ว่าแต่ได้ยินชื่อ มันเป็นแนวกินสมัยโบราณ สมัยพ่อแม่เฮา แล้วก็เฮาเคยฮู้ได้ยิน ลาวเอาแถวนี้ก็คือ ดึงเอาวัชพืชแถวนั้นล่ะค่ะ เอามาปกคลุมข้างบน เพราะว่าตะกร้า ทุกวันที่มาทุ่งนาก็จะมีแนวเฮ็ด แต่ละมื้อแต่ละอย่างนี่ก็บ่คือกันเนาะค่ะ มื้อนี้นี่เห็นมากวาดกวาดนี่ก็คือจะมาเอาหน้าดิน ถามว่ารู้จักเห็ดบ่ บ่รู้จักดอกค่ะ แต่ว่าเห็ดหยังเกิดก็สะออนเบิดค่ะ เอามาดมเบิ่งพร้อมหอม <laughs> หอมเด้ค่ะ <laughs> เลยว่า ถามว่ารู้จักเห็ดบ่ บ่รู้จักดอกค่ะ แต่ว่าเห็ดหยังเกิดก็สะออนเบิดค่ะ เอามาดมเบิ่งพร้อมหอม <laughs> หอมเด้ค่ะ <laughs> เลยว่าคนไปใส่รอบแรกก่อนค่ะ มันหลายต้นเนาะ เจ็ดต้นเนาะ ที่เป็นพืช เป็นปุ๋ยน่ะ ปุ๋ยอินทรีย์น่ะ โอ้ย มักหลายพุ้นน่ะ ลาวเอาแถวนี้ก็คือ ดึงเอาวัชพืชแถวนั้นล่ะค่ะ เอามาปกคลุมข้างบน เพราะว่าตะกร้าพร้อมที่สิเกิดเป็นต้นใหญ่ให้เฮาแล้วค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดต้น โอ้ย คันได้กินอีหลีนี่ก็สิแจกพี่แจกน้องนี่ล่ะค่ะ ใบนี้มันก้นรั่ว นี่ กลับมารอบที่สอง มาเอาเห็ด มาเอาเห็ดว่าซั่น มาเอาใบไม้อีก ก็มาพ้อเห็ดอีกจุ่มหนึ่งอยู่ พร้อมที่สิเกิดเป็นต้นใหญ่ให้เฮาแล้วค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดต้น โอ้ย คันได้กินอีหลีนี่ก็สิแจกพี่แจกน้องนี่ล่ะค่ะ เนื้อที่ที่อยู่นี่ ประมาณ 2 ไร่ค่ะ เฮ็ดไว้ 2 ไร่สำหรับอยู่อาศัยแล้วก็ปลูกต้นไม้ จ่งไว้ 2 ไร่ ถามว่ารู้จักเห็ดบ่ บ่รู้จักดอกค่ะ แต่ว่าเห็ดหยังเกิดก็สะออนเบิดค่ะ เอามาดมเบิ่งพร้อมหอม <laughs> หอมเด้ค่ะ <laughs> เลยว่ากวาดหลังไปหม้องหั้นหม้องนี้ไปเห็นเห็ดบัดนี้ เบิ่งดูพี่น้อง จักว่าเห็ดอิหยัง บอกบ่ถูกคือกัน งามงามค่ะ หลายหลาย เดี๋ยวเด้อ เอา ดีใจอย่างคักเลย เพราะว่าคือถ้าฝนตกนี่ จะดีกว่าเฮารดน้ำ เพราะว่าฝนตกมันจะถึงเลยค่ะ ลงไปใต้ดินได้ดี ซื้อนั่นนี่มาให้มันเปลืองเงินเฮา อยู่ในบ้านเฮามันมีหยังเฮาก็เอานั่นล่ะมาเฮ็ดเลย สำบายค่ะ ชีวิตเกษตร หลังจากนี้ใส่ครบเจ็ดอันแล้วก็เริ่มดูแลเรื่องของ เพิ่นเป็นดอกสีส้ม แต่ว่าเวลาเฮาถ่ายได้สีเหลือง ก็แปลกใจอยู่ อ่ะ เฮ้ย มันเป็นตากินได้ แต่ว่าก็บ่มั่นใจ นั่นแหละค่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ งามเนาะ อันกินได้ก็คือสิแซ่บอยู่ดอก เบิ่งทรง ด้วยว่าบ่เป็นคนสันทัด นี่อันหนึ่งค่ะ ที่เป็นพืช เป็นปุ๋ยน่ะ ปุ๋ยอินทรีย์น่ะ โอ้ย มักหลายพุ้นน่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ งาม แต่ว่าก็ถามว่ากินบ่ ก็บ่ได้กินดอกค่ะ เว้าเรื่องเห็ดก็บ่ค่อยสันทัดเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่รับชม ขอบคุณมากๆ นะคะ งาม พร้อมที่สิเกิดเป็นต้นใหญ่ให้เฮาแล้วค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดต้น โอ้ย คันได้กินอีหลีนี่ก็สิแจกพี่แจกน้องนี่ล่ะค่ะ บัดนี้ พอปลูกเสร็จแล้วตามที่เราแนะนำเนาะ ฝนตกลงมาค่ะ 3-4 มื้อ หลังจากที่ปลูกแล้วนะ ฝนตกลงมา โอ้ย ถูกก็ถูก แต่ให้ถูกน้อย จั่งซี้แหมค่ะ ก็หาของรีไซเคิลที่เฮาเซาใช้แล้วเอามาใช้ประโยชน์ค่ะ บ่ต้องไปซื้อ บ่ต้องไปหา ถามว่ารู้จักเห็ดบ่ บ่รู้จักดอกค่ะ แต่ว่าเห็ดหยังเกิดก็สะออนเบิดค่ะ เอามาดมเบิ่งพร้อมหอม <laughs> หอมเด้ค่ะ <laughs> เลยว่า พร้อมที่สิเกิดเป็นต้นใหญ่ให้เฮาแล้วค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดต้น โอ้ย คันได้กินอีหลีนี่ก็สิแจกพี่แจกน้องนี่ล่ะค่ะ อยู่สองต้นค่ะ เบิดเงินหลายคัก เพราะว่ามักปลูก แต่ว่าบ่ค่อยเรียนรู้ว่า จะต้องเฮ็ดวิธีใดจั่งซี้แหมค่ะ เข้าใจว่าเป็นตรงนี้จะแดด แดดจ้าหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเพิ่น โดยการหาแนวมาครอบ มางุม มานั่น บ่ให้เพิ่นถูกแดดโดยตรงนะคะ ให้หลังจากนี้ใส่ครบเจ็ดอันแล้วก็เริ่มดูแลเรื่องของเห็ดค่ะ เลยลองมาทดลองเบิ่ง ได้ความค่ะ ได้ความดีมากๆ เลย แต่ว่าเป็นหยัง ผักหยังก็ตาม ว่าแต่ได้ยินชื่อ มันเป็นแนวกินสมัยโบราณ สมัยพ่อแม่เฮา แล้วก็เฮาเคยรู้ได้ยิน ทุกวันที่มาทุ่งนาก็จะมีแนวเฮ็ด แต่ละมื้อแต่ละอย่างนี่ก็บ่คือกันเนาะค่ะ มื้อนี้นี่เห็นมากวาดๆ นี่ก็คือจะมาเอาหน้าดิน ขอบคุณมากๆนะคะ งาม ขอบคุณมากๆนะคะ งาม ขอบคุณมากๆนะคะ งาม เจ้าของกินบ่บัดนี้ ก็สิมีคนถามเนาะ <laughs> เจ้าของบ่ค่อยมักปานใดค่ะ บ่ค่อยชอบผักหวาน แต่ว่าชอบปลูกกับเศษใบไม้ที่ทับถมกันแล้วก็เพิ่นไหลมานำน้ำ ตัวน้ำคือเพิ่นจะแยกเนาะ น้ำก็จะไหลลงสระเฮา แต่ว่าใบไม้มันจะคือสองต้นค่ะ เบิดเงินหลายคัก เพราะว่ามักปลูก แต่ว่าบ่ค่อยเรียนรู้ว่า จะต้องเฮ็ดวิธีใดจั่งซี้แหมค่ะ เข้าใจว่าเป็นสีดำอย่างงามเลยค่ะ นั่นคือหมายถึงย่อยสลายดีแล้ว ผักหวานก็กำลังแตกยอดค่ะ ถ้าเพิ่นแตกยอดจั่งซี้นี่คือ บัดนี้ พอปลูกเสร็จแล้วตามที่เราแนะนำเนาะ ฝนตกลงมาค่ะ 3-4 มื้อ หลังจากที่ปลูกแล้วนะ ฝนตกลงมา โอ้ย แต่น้อยๆจั่งซี้ อยากได้มาปลูกเด้อค่ะ ก็ไปหามาปลูกนี่ บ่ต้องแปลกใจ พร้อมที่สิเกิดเป็นต้นใหญ่ให้เฮาแล้วค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดต้น โอ้ย คันได้กินอีหลีนี่ก็สิแจกพี่แจกน้องนี่ล่ะค่ะ มีเห็ดงามๆมาให้เบิ่งค่ะ มีเห็ดงามๆมาให้เบิ่ง ขอบคุณเด้อค่ะที่ติดตามรับชมวิดีโอธรรมชาติบ้านสวนบ้านนาของเฮา ออนซอนอยู่ค่ะ ออนซอนวิธีการของเพิ่นอยู่ คันฮู้แต่กี้นี่บ่แม่นได้เป็นป่าหนึ่งพุ้นติ ผักหวานป่านี่ ซื้อมาปลูกคักแน่ บ่ติด ติดอยู่ คันเฮาหดก็ดีอยู่ แต่ว่าก็อาจจะบ่ถึงท่อฝนตกเนาะค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดต้น ก็ไปเอาหน้าดินที่ไหลลงมานะคะ แต่น้อยๆจั่งซี้ อยากได้มาปลูกเด้อค่ะ ก็ไปหามาปลูกนี่ บ่ต้องแปลกใจที่เป็นพืช เป็นปุ๋ยนะ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ โอ้ย มักหลายพุ้นน่ะ เนาะ ที่เป็นพืช เป็นปุ๋ยนะ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ โอ้ย มักหลายพุ้นน่ะ ที่เป็นพืช เป็นปุ๋ยนะ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ โอ้ย มักหลายพุ้นน่ะ ที่เป็นพืช เป็นปุ๋ยนะ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ โอ้ย มักหลายพุ้นน่ะ ถามว่ารู้จักเห็ดบ่ บ่รู้จักดอกค่ะ แต่ว่าเห็ดหยังเกิดก็สะออนเบิดค่ะ เอามาดมเบิ่งพร้อมหอม <laughs> หอมเด้ค่ะ <laughs> เลยว่าดีใจอย่างคักเลย เพราะว่าคือถ้าฝนตกนี่ จะดีกว่าเฮารดน้ำ เพราะว่าฝนตกมันจะถึงเลยค่ะ ลงไปใต้ดินได้ดี กวาดหลังไปบ่ค่ะ มื้อนี้ไปเห็นเห็ดบัดนี้ ลองดูพี่น้อง จักว่าเห็ดอิหยัง บอกบ่ถูกคือกัน งามงามค่ะ หลายหลาย เดี๋ยวเด้อ เอาที่เป็นพืช เป็นปุ๋ยน่ะ ปุ๋ยอินทรีย์น่ะ โอ้ย มักหลายพุ้นน่ะ กองอยู่ในร่องน้ำค่ะ อยากได้เอาไปใส่ต้นผักหวานป่า ก็เลยมาขวัดเอา <laughs> ขวัดใส่กระคุไป กำลังขวัดอยู่ขวัดนาที่เป็นพืช เป็นปุ๋ยน่ะ ปุ๋ยอินทรีย์น่ะ โอ้ย มักหลายพุ้นน่ะ เนื้อที่ที่อยู่นี่ ประมาณ 2 ไร่ค่ะ เฮ็ดไว้ 2 ไร่สำหรับอยู่อาศัยแล้วก็ปลูกต้นไม้ จ่งไว้ 2 ไร่ กับเศษใบไม้ที่ทับถมกันแล้วก็เพิ่นไหลมานำน้ำ ตัวน้ำคือเพิ่นจะแยกเนาะ น้ำก็จะไหลลงสระเฮา แต่ว่าใบไม้มันจะไปได้อค่ะ เป็นหยังคือเป็นอันนี้ เป็นรีไซเคิลค่ะ มันพังเนาะ เขาพังแล้วเฮาก็เลยไปหามาครอบต้นผักหวานป่าไว้ เพื่อเวลาบ่มีฝน ขอบคุณมากๆ นะคะ